สวัสดีพี่น้องเพราะตอนนี้เขากลับมาหอดหอยเนาะ มันอยากมาจากตลาด มาเห็ดกับเขาวเนี่ยเรียบร้อย
อู้คือหน้าดำแต่พี่น้อง
มี หูหมู แล้วก็ตำกระปุ่นใส่หมกแตง อากาศยามแดดแซ่บๆ เอามาเขากับปลามากินกันนะพี่น้องเด้อ
ตายผิดทาง
สองคน คนหนึงก็คือเราสิแลนหอดแลนยังอยู่แหละ
เป็นสไตล์ เห็นเห็น
ผมแพ้จับกล่องให้เนาะ รถจับกล่องเองไม่ได้แกะมาเลย
สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้ฮะโอ้ยบ่ทันได้บันทึก สบายดีมื้อนี้ฮะก็สิมากินข้าวกับนี่เด้อพี่น้อง ตำแตง
แบบแซ่บนี่ครับ
หมูย่างหมูทอด ตอนแรกก็กินตอนคิว
แซ่บบ่
บ่ทันได้กิน
เข้าใจ
แซ่บพี่น้องครับ
อืม
มันน่าจะกินมากินกันนี่ ว่าวันจะไปซักเรือติดตามได้ทาง YouTube YouTube เบอร์
ติดตามรับชมด้วยพี่น้องเด้อ แล้วมึงจ้องกล้องกันมันปวดแขนเนี่ย มาเต็มที่เดือนสามสี่ร้อยกี่บาท
สี่นาทีเลย
อ่ะพี่น้องแชร์กัน
สำหรับคลิปนี้เราก็จะฝากไว้สำหรับนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากติดตามมาเด้อทาง YouTube
ถ่ายรูป <coughs> กับเขาพ่อใหญ่น่ะก็ย้านนางหายหัวบ่ได้ซื้อนำเรา <laughs> หูหมู ก็กินกันเลย ซื้อกับเขาวจากตลาดพี่น้องเลย เบรกกิน ซื้อเอาง่ายกว่า
บ่ค่อยเปลืองเปลืองนัว
อยู่สองคนสบายพี่น้อง อยากก็ซื้อมากิน ซื้อกับข้าวถุงหนึ่งกินได้สองคาบเออ จะได้ มาอยู่เมืองกรุงเมืองไทยเขา ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีกิน กินก็ต้องประหยัดอีก ใส่ซอย ของก็บ่แม่นถูกๆเนาะ อิหยังอิหยังก็แพงเบิด กับข้าวอะอย่างถูกอะมีแต่ถุงสี่สิบ คันไปซื้อกับข้าวถูกๆแหน่ก็คันอยากได้ถูกๆแหน่ก็ไปตลาด กับข้าวไทยไกลๆนี่แพงอีหลีถุงละห้าสิบน้องเอ้ย ค่าแรงห้าร้อยก็ไปแล้วร้อยหนึ่งมื้อละร้อย มื้อละร้อยบ่กุ้มเชื่อบ่ คันมื้อละร้อยหั้นซื้อแต่ค่ากับข้าว ค่าน้ำค่าหยังนี่บ่ได้กินนะ นี่บักกับข้าวตอนเช้าบ่ได้กินเดะ บ่ได้ ส่วนมากบ่ได้กินข้าวตอนเช้าสองคนเฮ็ดงานอยู่นี่มีแต่ตื่นมาแปดโมงแปดโมงอาบน้ำแปดโมงครึ่งก็ลงเฮ็ดงานแล้ว
อยู่ผมก็ยังลงเก้าโมง
สายไปสายไปบ่ มื้อนั้นพี่โอ๊ค เพิ่นถามว่า ลืมตั้งนาฬิกาปลุกไว้แล้วบ่ ปลุก <laughs> บ่ตื่น
เฮียเหมือนอันนี้เฮียแล้ววันนี้เดี๋ยวนี้ลงแปดโมงได้ไหมครับ
ไป
เฮียแล้วอ่ะเดี๋ยว
เฮีย รอตอนไหน
เราสองงานด่วนๆอย่างเงี้ย
อ๋อ ด่วนบ่รับเจอ คืองาน
จ้องแต่เฟซบุ๊ก อยู่เลยนอน คืนในได้นอนแต่ว่าขับมาดีว่ะ
จ้องเบิ่งแต่เดดบอร์ด นอนดับไปเลยนะรอบหนึ่ง เอิ้นขึ้นมาบัดนี้ มันลุกมาสูบยา นอนบ่หลับเลยบัดนี้ ไปแต่งรูปตัดคลิป ตัดไปตัดมาบ่ได้พอคลิป แอปมันเด็ก แสดงว่านิดไวไฟมันบ่ดี
เป็นโทรศัพท์
เดี๋ยว อืมแอปปึ๊บแอปขึ้น อยากมีปัญหาบอกเขาไปจะให้ไปติดตั้งไว้แล้วก็ครับไปเปิดแอปอีก
แต่มันเป็นโทรศัพท์โทรศัพท์กับเขา TikTok มันมักเต็ดออกเวลาเขา TikTok
แอปให้บริการรายเดือนเนาะ จำกัดการเข้าถึง
มันข่อยได้หูเป็นหยัง หลายปี
ตัดสิได้แล้วก็ไป ใช้ เอ ไอ มาให้เอาอีก
เห็นบ่อันนั้นข่อย
เอาก็ตัดใหม่อีก เยี่ยมพี่น้อง
TikTok ข่อยก็
สำหรับคลิปนี้ก็ เสียไว้เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชม บ่ว่าจะทางฝั่งลาวหรือฝั่งไทยทั่วประเทศทั่วโลกเนาะ
สองคนสองคน
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สิไว้เท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า